พอได้นะ
มาอีกแล้วครับ ตัวที่สองครับผม
นี่ นี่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 
ครับก็กลับสวัสดีครับผั
สวัสดีคร บผม
มพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ
จี ที Fishing Thailand
สายตกแบบ โง่โง่
วันนี้ไม่น่าโง่นะ มึงพากูมาไหนเนี่ย
<laughs> วันนี้เราออกมาจาก comfort zone นะฮะ
คอฟอร์ซอหรือคอฟอร์ร้อยเอาดีๆ
ไม่ใช่ comfort zone วันนี้เรา วันนี้เราไม่ได้มาตกที่คลองรังสิตนะฮะวันนี้เรา
แต่มันเหมือนนะ
เหมือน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 
เหมือนเหมือนเหมือน
ก็สำหรับวันนี้นะฮะผมมาตกที่คลองใหม่นะฮะ
ครับผม
อ่าสมุทรปราการครับ
โอ้โหพากูมานี่เลยกูหลับแป๊บเดียวมึงพากูมาถึงนี่เลยเหรอ
เอาแน่นอนผมวางยาคุณไงโอ้โหไม่ได้หรอกคือผมกลัวนะนะเบื่อ
อ่า
อ่านะนะท่านผู้ชมที่รับชมเราอยู่นะฮะกลัวจะเบื่อ
ครับ
วันนี้เราก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยนหมายนิดนึง
อ่าเปลี่ยนหมายนิดนึงมาลองที่ใหม่ๆบ้าง
อ๋อที่ใหม่ๆก็
เพราะว่าได้ข่าวว่าทางเนี้ยปลามันกินค่อนข้างดี ก็เลยมาลองดูกันนะว่า
อ่า
กับประสบการณ์ใหม่กับการออกนอกพื้นที่นะฮะว่า
เป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างเพราะปกติเราจะตกอยู่แค่เขตปทุมนะ
ไม่ออกนอกบ้านแล้ว
กลัวโควิดตอนนี้เริ่มปลดล็อกแล้วก็เริ่มแลดได้แล้วนะฮะ
ได้รับกันมาคนละสองเข็มแล้วเริ่ม
<laughs> ก็ประมาณหนึ่งก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า วันนี้เราจะมีแต้มมีตัวมากน้อยแค่ไหนนะแต่ก่อนหน้านี้เราพอได้แต้มไปบ้างแล้วนะ แต่ก็อย่างที่เคยบอกเกริ่นๆไว้เรื่อยๆนะว่ากล้องผมมีปัญหาอยู่อาจจะช็อตอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันแต่
อ่าอย่าลืมอย่าลืมก่อนชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe นะครับกดกระดิ่งดิ้งดองนะครับเดี๋ยวนักเกมขึ้นให้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่องเล็กๆครับผม
อ่า อ่า ครับผม ก็ฝากด้วยครับกดติดตามให้เราด้วยนะฮะอ่า
เฮ้ย อีกอย่างนึงนี่
เอ้านี่ลืมลืมไปนี่นี่นี่เหยื่อ
โอ้นี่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 ขาดไม่ได้ครับผมนี่เลย
ครับเหยื่อลุงเล็กครับ ของน้าเอกนะฮะ
อ่า
ถ้าใครสนใจนะฮะติดต่อไปได้ตามที่
ครับผม
Facebook นี่เลยครับเอกธนวัฒน์นะฮะแล้วก็มีเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะฮะ
โอ้
น้าเอกได้สนับสนุนเหยื่อเรามานะฮะปกติเหยื่อตัวนี้เขตปทุมก็ค่อนข้างที่จะดังพอสมควรเลยนะฮะก็
มาก อ่า
วันนี้พาเหยื่อน้าเอกนะฮะหรือเหยื่อลุงเล็กนะฮะออกนอกพื้นที่มาดูกันว่า เหยื่อตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างกับวันวันนี้นะฮะโอเคไป
ครับผ ม
รับชมคลิปกันครับผม เอาผมลืมบอกไปนะครับว่า วันนี้เรามาถึงประมาณสิบโมงครึ่งนะฮะกว่ากว่าจะมาถึงนะตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงเอ้ยมาถึงสิบโมงตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้ว
อ่า
อ่าลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วสิบโมงครึ่งแล้ว ก็ ไอตัว ก่อนจะเปิดคลิปเมื่อกี้นะลงเบ็ดแป๊บเดียวเองประมาณห้านาที
เริ่มหิวฮะ
ได้ประมาณสามสี่แต้มแล้ว ก็ ดูการเล่าวันนี้เป็นไงบ้างนี่แล้วต้นวัดอีกแล้วฮะ ปลากินเรื่อยๆครับ เสียงอาจจะค่อนข้างดังนิดนึงฮะเพราะว่ามันอยู่ติดถนนนะฮะก็ต้องขอประทานอภัยไว้นะล่วงล่วงหน้าเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันดีกว่า
ร้านกินบอก ปลา
อ๋อ เรามาตกหลังวันสงกรานต์นะฮะเฮ้ยไม่ใช่หลังวันวันลอยกระทงโอ้ยพี่
การอะไรลอยกระทงไอ้บ้า
เรามาตกหลังวันลอยกระทงนะก็ยังว่าอยู่ว่าว่า
ปลา
น้ำมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันเนี้ยเพราะว่าลอยกระทงไม่รู้ว่าจะอิ่มขนมปังกันไปหมดยังนะ กลัวจะอิ่มขนมปังกันนะ
ไปชมครับ
โอเคเดี๋ยวไปชมเลยครับ หมายถึงครับผม เก็บเป็นแต้มก่อนนะ หมายถึงครับผม มาอีกแล้วครับผม เก็บเป็นแต้มก่อนนะ มาอีกแล้วครับผม มาเหมือนกัน แต่ก็พอแล้ว มาแล้วครับผม นี่ครับนานามาแล้วยี่สก ยี่สกแหวนครับ แต่มันเป็นไอ้นี่สวิงนะโชว์ไม่ถนัดฮะแต่ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับวันนี้ฮะ ปล่อยปล่อยน้ำปล่อยลงน้ำก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วยี่สกแหวน <laughs> โอ้แต่ไม่ทันเห็นช็อตฮะกล้องผม อย่างที่บอกฮะมีปัญหาเรื่องระบบแบตเตอรี่ฮะโอ้ตอนนี้ก็เลยต้องคอยเปลี่ยนแบตอยู่เรื่อยแล้วตอนนี้ก็ เบ็ดติดสวิงไว้แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วกับการออก comfort zone เรานะฮะ มาอีกแล้วครับ ตัวที่สองครับผม นี่ยี่สกแหวนตัวที่สองตัวที่สอง ยี่สกแหวนยี่สกแหวน นี่ หลิวสองจุดเจ็ดครับ กับเหยื่อ ลุงเล็กนะครับผม โอ้โหลอยน้ำมาเลย ลอยน้ำเลยไม้หนึ่งครับผม โอ้โหแต่อุปสรรคผมนี่ก็เหมือนเดิม เก็บทุกแต้มครับ ไม่ว่า มาหนึ่งครับผม โอ้ โอ้โห เดี๋ยวลุงเล็กครับผม มาอีกแล้วครับนานา นี่ มีไซส์ครับมีไซส์เรื่องนี้ว่าเป็นขึ้น นี่ครับผม ปลาทูครับผม ปลาทูไซส์สวยๆครับนี่ นี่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 เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับผม ต้น ทางไหน ต้องวางคันนั้นก่อนแล้วมึงไม่ควรตีคันนี้ นี่มีไซส์ด้วยมีไซส์ด้วยนี่
พอได้นะ
เดี๋ยวลุงเล็กครับผม
สวยไหมเร็ว
มาอีกหนึ่งครับกับเหยื่อลุงเล็กครับผม ครับตัวนี้ได้ไซส์หน่อยฮะ สามนิ้วสามนิ้วมาอีกหนึ่งครับผมเหยื่อลุงเล็กครับผม เหยื่อลงไปกินเลยนะกดถ่ายไม่ทันเลยครับเนี่ย รุ่นนะต้นเอาอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ เป็นไงนะต้น แป๊บนึงนะ หลุดเหรอ โอ
โอ้ติดกิ่ง้ไม้เนี่ย
หมายถึงครับผมนี่ ดูปลาเลยครับ กินสองคันพร้อมกันก็หมูหิวไฟครับ โอ้เสียดาย
เนี่ยไม่ถูก ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหเสียดาย
ผมอยู่เนี่ย
เขาอยู่เหรออยู่เหรอ
ผมรู้ว่าติดอะไรเปล่าไม่รู้เนี่ย
อ้าวได้ตัวได้ตัวครับได้ตัวได้ตัว หมายถึงครับผม
อืมเอาอีกแล้วพี่ตก
กินเบามากครับกินเบามากนี่มีไซส์มีไซส์มีไซส์สี่นิ้วสี่นิ้ว ต้น สี่นิ้วสี่นิ้วดู ตัวแค่นี้เองครับผม
อะไรนะครับ
มีไซส์มีไซส์
ซ้ายมีซ้าย
แต่ต้นก็ได้นี่ฮะโอ้โหโมแต่ทำของอะไรของเขาอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย นี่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 ไม่เก็บครับไปไม่ได้เก็บ
ตัวแค่นี้ยังดึงตกน้ำมาครับเจ
ตรงกลางแบบนี้เนี่ย ครับ
ตัวแค่นี้ยังดึงตกน้ำเลยอะครับ
ครับผม นี่ครับผมตัดกระโดงมาเลยครับ ไปครับผม นี่ โอ้ปลาใหญ่ เอาเลยครับมันต้นอุ้ยปลาทูปลาทูไอ้เหี้ย กล้องติดปะเนี่ย
ติดอยู่
นี
ปลาทู
ปลา
มีไซส์ตัวหนึ่งครับผม
ปลาทู ได้อยู่ได้อยู่
ไซส์ด้วย
ไม้หนึ่งครับผมเหยื่อเล็กๆครับผม โอ้โหไม่ถูกอ้าวโอ้โหได้ตัวนะต้นได้ตัวครับโอ้โห
โอ้สี่โลครับ
โอ้จะไปดึงหน้าดิน
สี่โลครับเจ
<laughs>
อืม
มาอีกหนึ่งครับผม นี่
ฮะ ไหนดูดิลุงลุงต้นได้ปะโอ้ยขวดนมลุงเจลี่เอาขวดนมมาไหม นั่นนั่น
มาอีกหนึ่งครับผม ไหนวะนานมาหันมาดิ ว้าวนี่ได้อยู่ได้อยู่ครับนินล้านินล้า
หนูหนู ไปเรื่อยๆด้วย ถ่ายต้องเอาลง
มันใหญ่
โอ้โอ้โอ้รู้เหรอโอ้โอ้ ใหญ่แล้วเหรอ
นี่นี่ครับผม
ไปนะต้นนั่งหลับอ่ะ ต้นนั่งนั่งหลับเหรอ
โอ้วัดมันมันเลยครับผม มันมากเลยนะครับ อุ้ยตัวใหญ่เนี่ย มาอีกหนึ่งครับผม ตัวใหญ่ พ่อแล้วเนี่ยได้อีกหนึ่งครับผม
เวลาเวลาเวลา จะถ่ายอะไร ดูไอ้สิ่งที่จะถ่ายให้สวยนะ แม่ เอาไปเฮ้ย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  ไปนี่หมดเลยเนาะ
มาอีกหนึ่งครับผมเหยื่อลุงเล็กครับผม
เอาทีหลัง มาดูอะไรนี่อะไร
โอ้โหไซโล
ไซโลนะครับไซโล
โอ้ มาอีกหนึ่งครับผม
ต้นสู้สู้ดิ
นี่มาอีกหนึ่งครับผม
โอ้ย
ปล่อยเซฟครับโอ้โห ดู แล้วก็โชว์หน่อยดิโชว์โชว์ไซส์ปล่อยเซฟหน่อยดิ
ปล่อยเซฟครับผม
มาอีกหนึ่งครับผม
ใช้ใช้เดี๋ยว
อีกหนึ่งครับโอ้โห เฮ้ยโอ้ยนี่ไซส์ปล่อย safe ครับ
ปล่อย safe อีกแล้วครับปล่อย safe อีกแล้ว
โอ้ยเลยต้นตัวเลอเลย
ไซส์ปล่อย safe โอ้โหต้นทำไม่ได้ครับไซส์นี้ปล่อย safe ครับ
ยอดอ่ะ
ต้นตัวแค่นี้อุตส่าห์กิน
มันต้นจะเอาฮาไปไหนครับเนี่ย
แต่
ไซส์ดีไซส์ดีครับไซส์ดีต้นมาไซส์ดี้
โอ ยนี่
โอ
มันละลายมันละลาย
้โชว์หน่อยดิต้น
กินเลยลูก
สี่โลครับตัวนี้สุดยอด นินล้าผอบอสั่งมาครับ เวลาผมได้ปลากล้องก็ดับอะไรปลา
เอาไม่ได้กดอีกไอ้เหี้ย อะไรวะแบตกูแม่งไปไงเนี่ย
เก็บไอ้นี่กระเป๋าอะไรอะลองนับเลยดิ
ต้นมา
ไซโลครับผม ยอดสวยไหมลูก ไม่สวยปล่อยไหม เออปล่อย
แล้วมาแล้ว
มาอีกแล้วครับผม
ไซโลอีกแล้วครับ
นี่ช่วงหลัง
เก็บไว้ได้ก่อน แหมอะไรบอกให้นับได้
มาอีกหนึ่งครับผม
โอ้พออะไรแล้ว โอ้นี่นี่นกเนี่ย้นะ
โอ มาอีกแล้ว
วันนี้ล้า
ตัวนี้สองโลครับสองโล มาตรฐาน
นี่ครับ
โอ
เฮ้ย้
ใหญ่กว่าอีกโอ้
เฮ้ย
ตัวไหนนะไอ้เล็ก
อุ้ยน้ำต้นมาอีกแล้วครับยังไม่หยุดครับยังไม่หยุด โชว์หน่อยเร็ว นี่ นิลาเหรอนิลา คุณนี่ปลาไม่เอาปลาน้อยนี่เอาหมดเลยนะ โอ้
เอาไปทำเป็นปลานิลล้าเถอะ โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โอ้โอ้
เอ้ยใหญ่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 ต้นต้น
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยเร็วเร็ว
ตึงไว้
ตัวใหญ่เหรอ
เออ ตึงไว้
อย่านะอย่าหลุดนะ
เล่นอะไรที่ เออโตแล้วไม่ตาย เข็มบอก เอามา เล่นตั้งแต่นี้
เจ็บขาเขาเรียกเจ็บขา โอ้ย
โอ้
โอ
โอ้แร้งดีจริงครับโอ้
ลาก ลากเหมือนตัวใหญ่เลยอ่ะ
แรงดีจริงเลยอ่ะตัวผู้เฮ้ย
เออกินเหมือนตัวใหญ่ตัวเดิมเปล่าเนี่ย
ปลาหมอสี เห็นป่ะเห็นหางอ่ะปลาหมอ เขาเรียกเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ ครับผมก็ สำหรับหน้าหมายเรานะฮะก็มีขยะอยู่พอสมควรนะเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บขยะไปรวมกับของเรานะเนี่ยฮะข้างนอกก็มีฮะ นี่น้าต้นก็เริ่มเก็บขยะแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ขยะเยอะไหมก็จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะนะแต่จริงๆแล้วมันก็พอมีอยู่ฮะเนี่ยฮะ คือขยะจริงๆบางอย่างเนี่ยจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะจริงๆเก็บขยะมัน ถามว่าจริงๆผม มันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงต่อโรคเลิกนะฮะก็ระมัดระวังด้วยฮะเก็บแล้วก็ ล้างไม้ล้างมือกันด้วย นี่ก็ประมาณหนึ่งนะฮะขยะ ก็ฝากเรื่องขยะด้วยครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาไปทิ้งนะ หาถังขยะทิ้ง ครับผมก็สำหรับวันนี้ อันนี้เป็นกระชังผมนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวดูกระชังผมก่อนจริงๆของน้าต้นนะ อ่า ได้เยอะอยู่แต่น้าต้นปล่อยไปฮะแต่อันนี้ของผมยังไม่ได้ปล่อยนะฮะนี่ฮะ
นี่ สุดยอด
ก็มียี่สกด้วยฮะ
โอ้ย ตัวเบิ่มเลยอ่ะ
นี่ ประมาณนึงฮะตัวน่าจะประมาณสามโลได้อยู่ฮะ
อ่า
แต่เดี๋ยวเราจะคัดปลาตัวเล็กๆออกฮะเหลือเฉพาะตัวที่เราคิดว่าน่าจะกินได้นะ
โอเครู้เรื่องครับผม
อันน่ะตัวนี้ก็เป็นของน้าต้นนะฮะ แต่น้าต้นตกปล่อยใช่ไหมฮะตัวเล็กไม่เอาตกปล่อยหมดเลยนะก็จะเอาเฉพาะตัวที่น้าต้นเขาจะเอาไปทำได้นะฮะ
ใช่
นี่ก็นี่นี่นะนี้ของน้าต้นนะนี่ ก็ประมาณหนึ่งเนี่ยประมาณนี้ฮะ
ครับ
ของน้าต้น
ตอนนั้นปล่อยไปหมดแล้วครับ
นอกนั้นก็ปล่อยไปหมดแล้ว โอเคก็เดี๋ยวเราจะคัดปลานะครับ ตัวนี้น้าต้นเอาอยู่นะ นี่
เป็นตัวที่แข็งนะพี่
นี่เอาอยู่ ไม่เอาคุณต้องเอาเลย นี่ครับผมนี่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 ยี่สกเราฮะยี่สกเราตัวอาจจะไม่ใหญ่ฮะแต่ได้กินอยู่ฮะไส้ทอด อย่าดราม่าเรื่องปลานะฮะเพราะว่า เขาเป็นอาหารของเราฮะ
คือเราเลือก
เล็กใหญ่จริงๆมันก็กินได้นะอย่างไซส์นะฮะมันก็พอได้ทอดแล้วฮะก็ถือว่าได้กินนะฮะ เพราะว่าน้ำต้นกินได้อยู่ไซส์นี้ อ่า
เซตนี้ปล่อยนะเซตที่นักเกมถือน่ะปล่อยนะ
ส่วนส่วนเส้นนี้ก็จะเป็นปล่อยแล้วฮะเป็นไซส์เล็กๆแล้ว ก็จะปล่อยแล้วฮะก็เดี๋ยวปล่อยหมดเลยนะครับ ที่ปล่อยไปนี่ก็ร่วมสองโลได้อยู่นะฮะเอากลับจริงแค่ประมาณโลเดียวเองครับ เดี๋ยวดราม่านะเรื่องปล่อยปลาหรือว่าเอาปลากลับนะเพราะว่า
ถ้ามันไปโตถ้ามันไม่ปลาก็โต
เออถ้ามันอย่างเงี้ยมัน มันเล็กไปมันเล็กไปทอดไม่คุ้มน้ำมันดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
โต
ก็ปล่อยเขาไปได้ก็ปล่อยไปอะไรยังโตได้อยู่แต่พวกนั้นนะฮะ ถามว่าใหญ่มากไหมก็ไม่ได้ใหญ่มากเล็กมากไหมก็ไม่ได้ถือว่าเล็กมาก
พอได้กินนะ ฝ่ามือมั้ง ก็สี่นิ้วอ่ะ
อ่าประมาณสามสี่นิ้วพอได้กินอยู่ก็ประมาณนี้ฮะที่เอากลับ ก็ไม่ได้เยอะนะฮะ เนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับ ครับผมก็เก็บขยะแล้วนะฮะก็ นี่ครับแอลกอฮอล์เจลถ้ามีก็พกติดมาก็ดีนะฮะ ล้างน้ำล้างน้ำเปล่าสักรอบนึงก่อนแล้วก็เอาแอลกอฮอล์เจลล้างมืออีกทีนึงฮะฆ่าเชื้อฮะเพราะว่าอย่างว่าขยะที่เราเก็บเราก็ไม่รู้นะฮะว่ามันเป็นขยะติดเชื้อหรือเปล่านะ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ ก็ฝากเรื่องขยะด้วยครับ แล้วก็เรื่องแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เตรียมมาด้วยก็ดีนะฮะ ครับผม ครับผมนะช่วงเวลานี้ก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะฮะอ่า ผมกับน้าต้นก็ได้เวลากลับบ้านแล้วฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ อ่าประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะเรามาตกอ่าประมาณ สิบโมงกว่าเนาะ ประมาณสิบโมงกว่าแต้มก็อย่างที่เห็นเลยครับก็ประมาณนึงนะฮะ ก็ถือว่าโอเคครับกับเหยื่อลุงเล็กนะฮะถือว่าโอเคแล้วของผมก็ได้อยู่น่าจะประมาณสามโลนะได้ยี่สกสองตัวด้วย
ว่า
อ่าแต่น้าต้นเนี่ย ต้องบอกเลยว่า อ่าช็อตน้าต้นอาจจะไม่ค่อยเยอะแล้วก็น้าต้นก็ปล่อยไปเยอะมาก ต้นได้แล้วปล่อยเยอะมากนะว่าปล่อยเยอะมากเลยก็เลย อ่าน้าต้นนี่น่าจะได้อยู่ประมาณสองโลนะ
ได้ประมาณ
สองโลกว่าแต่ว่าน้าต้นปล่อยต้นปล่อยแต่ผมไม่ได้ปล่อยผมมาปล่อยท้ายคลิปทีเดียวฮะอ่าก็สำหรับหมายที่เรามาวันนี้นะฮะก็
แต่ปล่อย
ออกนอกตัวปทุมเป็นไงครับน้าต้น
สุดยอดอ่ะถือถือว่าโอเคนะปลาปลาแหล่งอื่นก็มีอ่ะพูดง่าย
ก็ อ่าก็สำหรับวันนี้คลอง คลองใหม่นะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือคลองใหม่นะ ถนนสุขุมวิทสายเก่านะฮะอ่าหมายที่เราอยู่เนี่ยอยู่ตรงข้ามซอย
ๆใช่
อ่า
ร้านเจ๊น้ำ
ร้านเจ๊น้ำเพชรนะฮะอ่าก็ ใครสนใจจะมากินอาหารทะเลก็แวะเข้าไปได้ เจ๊ไม่ได้ให้นะ <laughs> ก็คือ คือที่เราวันนี้เราเก็บไว้ไม่ใช่อะไรฮะก็เดี๋ยวเราจะไปหาเนี่ยแหละฮะ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วแล้วยังไงครับน้าต้น
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยครับผม
ครับผมก็ สำหรับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับผม